คุณพงษ์เริ่มเลยฮะ
ผมก่อนเลยนะ
ได้เลยครับใช่ครับ
ก็รู้สึกขอบคุณ บรรยากาศในวันนี้นะฮะสำหรับทีมคุณหมอแล้วก็ลูกค้าแล้วก็รวมถึงแฟนคลับของแบรนด์แอมท่านใหม่ของเรานะฮะก็รู้สึก วันนี้รู้สึกอบอุ่นแล้วก็รู้สึกเป็นกันเองแล้วก็รู้สึกถึงพลังที่ได้เกิดขึ้นในงานวันนี้ฮะ
ครับในภาพรวมเราก็รู้สึกดีใจนะครับที่ทุกๆคนแล้วก็สื่อมวลชนก็ให้ความสำคัญนะครับ มาร่วมนะครับเดินไปข้างหน้ากับทาง UVTech นะครับกับผลิตภัณฑ์ที่เรานำเสนอนวัตกรรมระดับโลกนะครับที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพที่สูงได้รับการยอมรับนะครับในหลากหลายประเทศกว่า 70 ประเทศแล้วก็ ในส่วนของความปลอดภัยนะครับก็มีมาตรฐานความปลอดภัยที่สูงเพราะฉะนั้นเราก็มีความยินดีแล้วก็มีความดีใจมากๆที่ทุกคนมาร่วมงานในวันนี้นะครับ
อยากให้ช่วยพูดถึงตัวผลิตภัณฑ์บ้างค่ะเป็นแบรนด์ partner ต่างๆยังไงบ้าง
ครับก็ในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์เองก็เป็นผลิตภัณฑ์ Biostimulator นะครับเป็นในกลุ่มของ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการ กระตุ้นนะครับให้เกิด ผิวที่ชุ่มชื้นนะครับแข็งแรงนะครับดูอ่อนเยาว์เป็นธรรมชาตินะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราก็มีความภูมิใจ ที่ได้มีโอกาสนะครับนำมา ให้เป็นทางเลือกที่ดีที่ปลอดภัยกับทุกคนนะครับ
กระแสตอบรับจาก partner หรือคลินิกต่างๆหลังจากเปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นไงบ้างคะ
ครับจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการยอมรับนะครับในระดับ โลกนะครับแล้วก็ตั้งแต่เรานำเข้ามานะครับในผลิตภัณฑ์ JUVELOOK เองตั้งแต่ปี2ปีก่อนนะครับก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยนะครับในผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับแล้วก็ในปีที่แล้วเองตัวผลิตภัณฑ์ก็ได้รับรางวัลนะครับ AMWC Award นะครับที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็น The Best ในกลุ่ม Biostimulator นะครับซึ่งก็เป็น สิ่งที่สะท้อนเรื่องของศักยภาพและคุณภาพของผลิตภัณฑ์เป็นอย่าง ในปีนี้ก็มีโอกาสนะครับนำเสนอตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัว JUVELOOK Volume นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์น้องใหม่อีกตัวหนึ่งซึ่งเราก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับจากคลินิก partner ที่ เรียกว่าให้ความสนใจกับเราอย่างล้นหลามนะครับแล้วก็จริงๆเราก็มีความภูมิใจนะครับที่เราได้ร่วมงานกับทางคุณวินนะครับซึ่งก็เป็น คนรุ่นใหม่นะครับที่มีทั้งความงามที่เป็นธรรมชาติมีความมั่นใจนะครับมี เรียกว่ามี ความที่ เขาเรียกว่า เป็น คนรุ่นใหม่นะครับที่ดูแลใส่ใจตัวเองนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนที่สะท้อนภาพของแบรนด์ของเรานะครับได้อย่างเหมาะเจาะแล้วก็ลงตัวนะครับแล้วก็เราก็หวังว่าทาง เราก็มีความมั่นใจว่าคุณวินก็จะเป็นส่วนที่เชื่อมโยงนะครับแบรนด์กับทางคลินิก partner แล้วก็ ผู้บริโภคแล้วก็แฟนๆนะครับ
ในส่วนของวินบ้างค่ะการมาเป็นพรีเซนเตอร์รู้สึกไงบ้างคะ
แล้วก็ขอบคุณ
ดีใจครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับผมว่าเทรนด์ในช่วงนี้ด้วยความที่เราเน้นความสวยหล่อแบบธรรมชาติมากๆเพราะฉะนั้นผมว่า JUVELOOK นี่ตอบโจทย์นะครับแล้วส่วนตัวคือผมเป็นคนรักในสุขภาพตัวเองผิวพรรณตัวเองมากๆอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเรามองหาผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ในตรงนี้ที่ดูแลตัวเองอย่างเป็นธรรมชาติครับ
อย่างตัวผลิตภัณฑ์ตัววินเองได้มีการได้ทดลองใช้หรือยังหรือว่าแบบถูกใจอะไรยังไงกับความพิเศษของมันบ้าง
กำลังจะนัดคิวไปทดลองใช้เลยนะ <laughs> ฝากด้วยนะครับ
เออค่ะหลังจากนี้จะมีกิจกรรมเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์กับตัวผลิตภัณฑ์ของตัววินยังไงบ้างคะ
ให้น้องตี้ช่วย ขยายความเลย
ตอนนี้สิ่งที่ Christian Blue แล้วก็คุณโบทำกันต่อนะคะจริงๆตั้งแต่ก่อนที่เราคุณที่เองได้เปิดตัวมีแค่ข่าวมาว่า brand ambassador คนใหม่จะเป็นคุณวินเนาะก็ได้การตอบรับดีมากๆค่ะ แล้วก็มองว่าตรงเนี้ยจะส่งเสริม product แล้วก็ product เดี๋ยวเราก็จะส่งเสริมคุณวินด้วยค่ะแล้วก็ในปีนี้ทั้งปีอ่ะเดี๋ยวจะได้พบเจอในอีเวนต์ต่างๆ แล้วก็อยากให้รอติดตามทั้งคุณวินเองก็คุณจอยกับคุณวิน อยากให้คุณฝากผลิตภัณฑ์ตัวนี้หน่อย
ได้ครับยังไงก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วยนะครับผมก็ สำหรับใครที่อยากสวยหล่ออย่างเป็นธรรมชาตินะครับผมว่าพลาดไม่ได้เลยครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเป็นนวัตกรรมที่ได้รับรางวัลมากมายด้วยนะครับผมแล้วก็มีความเชื่อถือมากๆที่สำคัญคือสวยหล่อแบบธรรมชาติครับยังไงก็ฝากด้วยครับ
โอเคค่ะ
รู้สึก
เสิร์ช
โอเคค่ะ